สวัสดีครับ กลับมาพบกับ SnowSirius ช่องของหนุ่มออฟฟิศที่เล่นเกมนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับอ่าวิดีโอ lecture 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 อ่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกรงอีกแล้ว <laughs> กรงอีกแล้วเหรอ คือจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างกรงแบบแฟนซีนิดนึงกับเรื่องกับเรื่องเรื่องขอบกรงเงี้ยอาจจะเป็นเทคนิคอาจจะบางคนอาจจะทำเป็นแล้วแต่ว่าอันนี้ก็มาแนะนำให้สำหรับคนที่แบบยังงงๆอยู่เนาะโอเคกรงแฟนซีที่ผมพูดถึงก็คือกรงกรงที่เราเรียกว่ากรงกรงที่มีแบบกึ่งน้ำเออเห็นเห็นเป็นน้ำแล้วเห็นเห็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดียเห็นเป็นน้ำเนาะเห็นเป็นน้ำที่คนสามารถยืนดูได้แล้วก็มีทั้งบนบกด้วยอ่ะคล้ายๆแบบที่เราเห็นตามสวนสัตว์ที่มันจะเป็นกรงกรงเพนกวินกรงหมีกรงกรงหมีขั้วโลกอะไรเงี้ยซึ่งถ้าในถ้าในเอาเอาตามจริงผมก็ในในในไลฟ์ผมก็ทำนะกรงแบบนั้นคือถ้าใครไม่ไม่อยากย้อนมาดูไลฟ์ก็ไม่ได้ดูไลฟ์ก็มาดูอันนี้ก็ได้เป็นอ่ะเราจะเริ่มจากถ้าเราต้องการให้คนเห็นน่ะเห็นน้ำเนาะหนึ่งคือเราต้องสูงเราต้องสร้างสูงเราต้องสร้างสูงกว่าเดิมโดยที่เราจะต้องปูพื้นไปให้หมดเลยปูพื้นสูงสมมุติเราปูพื้นไปอ่ะเราที่ผมปูเป็นสี่เหลี่ยมเพราะมันง่ายดีแต่จริงๆถ้าถ้าถ้าทำจริงอ่ะจะทำทำสี่เหลี่ยมก่อนก็ได้แล้วค่อยไปขยับเป็น freeform อันนี้ผมไม่รู้ว่าจริงๆเขาเรียกว่ากรงประเภทไหนนะแต่ผมขออนุญาตเรียกกรงแฟนซีแล้วกันอ่ะอยู่ที่ว่าเราต้องการให้น้ำลึกแค่ไหนถ้าเราต้องการให้น้ำลึกแค่ไหนก็ทำความสูงเท่านั้นอันนี้ผมทำขึ้นมาแบบให้เห็นง่ายๆดูแล้วกันอ่ะสมมุติผมผมขึ้นมาประมาณนี้ผมขออนุญาตลบสมมุติผมลบนะ สมมุติผมต้องการทำเป็นบ่อน้ำอย่างนี้ อ่า จะไม่ได้ทำละเอียดมากนะ ผมจะทำให้ดูเป็นคร่าวๆสำหรับอันนี้ไว้ก่อน ส่วนที่เป็นน้ำ เราต้องเริ่มด้วย สมมุติเราต้องการ เรา เราจะทำกระจกใช่ไหม เราก็เลือกเป็นกระจก อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมเซตความสูงก่อน อ๋อ เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มแล้วกัน เดี๋ยว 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 แป๊บนึง เราอาจจะต้อง เราต้องเล่นอย่างนี้ให้ ให้เป็นนะ ไอ้ตรงขอบกระจกอะนี่ผมทำเป็นทีๆ เพราะว่ามันจะได้เล่นง่ายหน่อย จะได้จัดการง่าย มันต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วย ที่แบบว่า ไอเนี้ยมันจะปีนขึ้นยากกระจก ส่วนกระ อ่ะ ขึ้นได้ยัง อ่ะ ปึ๊บ สมมุติเราขึ้นได้แล้ว ไม่สมมุติอะ <laughs> จริง อันนี้คือเรื่องจริงที่เราต้องขึ้น อ่า เราอาจจะไม่ได้ เพื่อความสวยงามเราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้สูงเท่ากันทั้งหมด เราอาจจะสูงแค่ให้พอปิด คือไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไร แต่ว่าผมเลือกเรียก ขออนุญาตเรียกกรงแฟนซีเนาะ ก็เราสามารถเทสน้ำเลยว่าใส่ได้ถึงระดับไหน เห็นไหม ทีนี้เราก็จะได้กรง เดี๋ยวขออนุญาตปรับน้ำก่อน เราจะได้กรงประเภทแฟนซีแล้ว แฟนซีคือดูเหนือกว่ากรงทั่วไป ดูมีลูกเล่น อ่า ถ้าถ้าถ้าเน้นสัตว์ที่ อยู่พื้นที่ในน้ำเยอะเขาก็จะมาเล่น ในนี้กัน โดยเราสามารถ ล่อล่อสัตว์พวกนี้ได้นะ จริงๆแล้ว เอาไอ้พวกเครื่องนี้ไปวาง เนี่ย เขาก็จะมากินตอนเติม เราก็อาจจะปรับ นิดหน่อย เรื่องเติมอาหารให้เร็วขึ้น เอ้ย อันนี้ปรับไม่ได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ผมไม่ชัวร์ ส่วนข้างบนเนี้ยก็คือทำกรงธรรมดาไป แล้วถามว่าข้างบนเนี้ยก็จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะทำยังไงให้ดูสัตว์ได้ ได้พร้อม พร้อมที่จะดูดีวะ เรียกว่าพร้อมที่จะดู อ่ะ เดี๋ยวผม เนี่ย สมมุติเรา เราก็สร้างทางเดินข้างๆครับ ไม่มีอะไรเลย แล้วถ้าข้างๆใช้ ใช้เป็นกรง กรงนี้ก็ได้อะ ใช้เป็นกรง กรงตะแกรง ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ ผมทำให้ดูแค่นี้ก่อน ทีเนี้ย คนดูอ่ะ ก็จะ ถ้าอยากดูสัตว์บนตะแกรงก็ขึ้นมาดูตรงนี้ได้ ดูสัตว์บนบก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งที่คนดูอ่ะ เข้ามาดูสัตว์ตอนว่ายน้ำ เออ แต่ แต่ แต่ให้เลือก แต่ถ้า ถ้าให้พูดอ่ะ คนจะนิยมขึ้นมาดูสัตว์ ตามทางเดินปกติมากกว่า เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ เพราะว่าหรือว่าเพราะสัตว์เอาจริงๆมันลงน้ำน้อย ถึงแม้จะเป็นสัตว์น้ำก็เถอะ แต่ มันทำให้สวนหรือกรงของเราอ่ะดูมีมิติ มากขึ้น เช่น แทนที่เราจะมีมิติหนึ่งที่เป็นแฟลตเรียบๆไปกับพื้น มันทำให้เรามีมิติ เรื่อง เรื่อง ความสูงทางเดินอะไรอย่างเงี้ยของ ของ ของสวนสัตว์ มันทำ มันทำให้มีสีสันมากขึ้นอ่ะ อยู่ อยู่ที่แบบว่า จะทำสูงแค่ไหนอะไรยังไง ด้วยนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งที่เราสรรหาวิธีทำ ที่เราสามารถสรรหาวิธีทำได้ หรือ หรือถ้าให้ผมพูดอ่ะ บางทีมันก็ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการ บางคนเขาก็จะทำหลุมลงไปเพื่อเลี้ยงสัตว์ อ่า เดี๋ยวผม ตอกแบบเร็วๆ คือต้องขอโทษด้วยผมไม่รู้ว่าจะเรียกกรงประเภทพวกนี้ยังไงดี เรียกว่าเป็นกรงแฟนซีเพราะว่ามันอ่ะมันไม่แฟตเหมือนพวกทางทั่วไป เหมือนกรงทั่วไปที่แบบวางบนพื้นดื้อๆอะไรเงี้ยอ่ะเราอาจจะทำกรงหลุม ซึ่งกรงหลุมเนี่ย สมมุติเราเป็นเราต้องดูสัตว์ด้วยว่าเรา เราสัตว์ตัวนั้นน่ะต้องใช้กรงประมาณสูงประมาณเท่าไหร่ อย่างเช่นตัวเนี้ย สมมุตินะ อันนี้ผมกดให้ดูผมไม่ไม่ซื้อไม่ได้ทำนะ สมมุติอันนี้ ใช้กรงเตี้ยมาก ใช้กรงแบบเกงกรงมากกว่าเกรดสองอ่ะ แต่แบบสูงไม่ถึงครึ่งเมตรอ่ะ เท่ากับเราเจาะไป เราใช้อันนี้เจาะเข้าไป เราใช้ Terrain Stamp อ่ะ เจาะเข้าไป ตอนนี้เราเจาะลงไปลึก แปด เมตร ที่เราตั้งค่าไว้อ่ะ เท่ากับเพียงพอมาก พอมันเพียงพออ่ะ เรา เราตั้ง เรา เราตั้ง เรายังไงเราก็ต้องตั้งกรงแบบนี้ก็คือกรงใส เราต้องตั้งกรงใสไว้ เราอาจจะยัดแบบเบียดเบียดขอบไปเลยก็ได้ เบียดให้ได้มากที่สุดอะครับ พอสมมุติเราเบียดเบียดขอบไปแล้ว สมมุติเราตั้งเบียดขอบไป ส่วนทาง ทางพนักงานอะอยู่ที่เราดีไซน์แหละ ว่าเราจะให้พนักงานเข้ายังไง อ๋อ อันนี้มันอยู่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมตั้งไว้อย่างนี้แล้วกัน ตรงนี้เท่ากับมันมีกรงโง่ๆหนึ่งอันแล้วใช่ไหม มันอาจจะเป็นลูกเล่นที่แบบทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ไอ้นี่เรามีสีสันกรงเรา เราอาจจะตั้ง อ่า สมมติเราตั้งกรงพนักงานแล้วปุ๊บ หามุมก่อน ปุ๊บอะไรล่ะ ปุ๊บไปเรื่อยอะ พูดไปเรื่อยผมอะ อ๋อ นี่ตั้งละ อ่า เราอาจจะเห็นไหม อันนี้คือไม่เนียนนะ แต่ว่าเรา แต่ว่าผมทำ เรียกว่าทำให้ดูก่อน ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง คร่าวๆ คร่าวๆ เนี่ย สมมุติเรา นี่คือทางพนักงาน ตอนนี้เราได้กรงแล้ว เพราะฉะนั้น ไอ้หลุมเนี้ยมันลึกแปดเมตร เท่ากับว่าไอ้ตรงนั้น ไอ้ ไอ้สัตว์ที่ต้องใช้กรงเตี้ย เราสามารถจับยัดได้เลย โดยไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าเรื่องทางเดินเงี้ย เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้ ถ้าคนไปดูในไลฟ์จะเห็นกรงหลุมผมก็เป็นกรงหลังๆหน่อยเป็นกรงเป็นพวกแบบอย่างที่เห็นก็จะเป็นกรงสิงโตอะไรเงี้ย อะไร แล้วถ้าเราเราก็ทำทางเดินอย่างนี้ครับ เพื่อให้คนอ่ะเดินแล้วก็เพื่อก้มลงไปมอง อาจจะตกแต่งด้วยรั้วนิดหน่อยอะไรให้มันดูแบบมีอะไรอย่างเงี้ย เท่ากับเราตอนนี้เราเข้าใจเราใช่ไหมว่ามันมีสอง อันนี้คือกรงใสนะ เดี๋ยวผมไม่ต้องดีกว่า ผมว่าทุกคนก็รู้ เราอาจจะเติมแค่ตรงนี้เป็น เป็นส่วนของทางเข้า อ่ะ อาจจะเป็นกรง อืม อ่ะ เงี้ย ตอนนี้เราก็จะได้กรงอีกมิติ มิติหนึ่งที่ดูน่าสนใจมากขึ้น ก็อยู่ที่เราแต่ง ซึ่งไอ้กรงใสเนี่ยเราสามารถเอา เอาไป เอาไปไว้ เอาไป เขาเรียกว่าอะไร เอาไป เอาไปวางที่อื่นได้ เช่นไปวางแบบแฟลตอย่าง แล้วเราใช้ก้อนหินน่ะ มาเรียง ถ้าเห็นในไลฟ์ผมจะมีอยู่ สมมติ กรงไม่จำเป็นต้องมีกรงเสม เขาเรียกว่าไม่จำเป็นต้องมีกรงเสมอไป สมมุติเรามีอันนี้ใช่ไหม เราสามารถเอา เอาวัตถุดิบอื่นแทนกรงได้ เช่น ตอนแรกเราอาจจะกลัวมองไม่เห็น คิดซะว่าอันนี้มันคือกรงใสนะ เราสามารถเอาไอ้ก้อนหินพวกเนี้ยมาแทนกำแพงได้เว้ย เออ อาจจะ อาจจะไม่ ไม่อะไร ไม่อะไรตาม surface อะไรอย่างเงี้ย ถ้าในกรณีที่อย่างเงี้ย ถ้าวางอย่างเงี้ยมันคนมันไม่เห็นอยู่แล้ว แล้วมัน ถ้าสมมติในกรณีที่เรามีทางสูง ทางเดินสูงนะ เออ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยมันแทนกรงได้ สมมุติเราตีเป็นกรงใส อ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยแทนพื้น แทนส่วนของกรงได้ ก็คือกันไม่ให้สัตว์ออกมา อ่า เหมือนที่ผมสอนคลิป เลคเชอร์ อันแรก ใช่ไหม เรื่องแล้วก็แล้วให้เราดูเรื่องเกี่ยวกับทางเดินของสัตว์ในกรงอ่ะ หรืออันที่สองว่ะ จำไม่ได้ช่างมันเถอะ ลองไปดูย้อนดูมันจะมีแบบคลิกที่ตัวสัตว์แล้วก็ดูตัว heat map ดูตรง habitat มันจะบอกว่าสัตว์คลิกที่ตัวสัตว์นะ มันจะบอกสัตว์นี้เดินไปตรงไหนได้บ้างของกรง แล้วก็ดูว่ามันสามารถแหกคอกออกไปได้ไหมเราก็จะมีลูกเล่นมากขึ้นและในการทำกรงนะครับ เออ นี่คือ นี่คือแบบอยู่ที่ดีไซน์ อันนี้คือพื้นฐาน พื้นฐานแบบทำเหลี่ยมๆให้เห็นภาพของกรง อ่า แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะแนะนำ ขออนุญาตสร้างกรงนะครับ สมมุติเราเวลาการเล่นพวกนี้เราสร้างกรงไปแล้ว อ่า เดี๋ยวผม ปึ๊บ อ่า สมมุติเราสร้างกรงไป แล้วเรา เฮ้ย เรารู้สึกว่าเราต้องปรับหน้าดินว่ะ ข้างในกรงอีกทีหนึ่ง มันจะมีปัญหาที่ว่า อันเนี้ย มันมีระยะที่แบบว่าฟิกห้ามอยู่ใกล้กรง เออ ซึ่งแม่งมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ ไม่จำเป็นเลยอันเนี้ย เดี๋ยวผมลองกดดิ มันอาจจะมีคำสั่ง แน่ ไม่มี มันอาจจะเป็นแบบ interface อะไรอย่างเงี้ยของมันที่แบบว่า เฮ้ย ฉันล็อกนะว่าอยู่ได้แค่นี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะ เนี่ย แล้วเวลาคนสร้างกรงเจอปัญหาอย่างเงี้ย ผมแนะนำทำไปก่อน ทำ ทำกรง คือการสร้างกรงครั้งแรกอะ ตี มันคือการตีรั้วแบบคร่าวๆ เราค่อยมาแก้ตรงนี้ สมมุติ เรากำลัง เรากำลังสร้างอยู่แล้วเราแบบ เอ้ย มุมนั้น เราอยากไถให้มันชิดขอบกรง ไถ ไถหลุมให้ ให้ชิดขอบกรง เราก็ลบกรงเฉพาะตรงนั้นออกไปก่อน อ่ะ สมมุติเรา ปึ๊บ เราสมมุติเราต้องการทำบ่อน้ำชิดขอบกรง เออ เราอาจจะไถหลุมเอาไว้ อ่ะ แล้วเราก็ตีกรงขึ้นมาใหม่ โดยใช้คำสั่งนี้ flat top ก็คือ ไม่ว่าจะลงหลุมเท่า ไม่ว่าจะลงหลุมแค่ไหนอะ เห็นไหม มันก็คือจะอยู่ระนาบที่เราเซตไว้ตอนแรก เห็นไหม เราอาจจะแบบ เอ้ย เราทำกรงแล้วแบบอยากให้มีขอบที่สมูท แต่ว่าอยากให้หลุมรอบๆกรงมัน ให้มันให้ไม่ให้มันเหลือดินตรงเนี้ย แล้วก็ลบกรงค่อยๆทำ อ่า เนินก็เหมือนกันครับ อย่าง อย่างเราเติม เราต้องการจะเติมเนินตรงนี้ ปุ๊บ เห็นไหม มันจะบล็อก ไม่ให้เราทำเนินเว้ย แต่เนินเนี่ย จะคิดเยอะหน่อย สมมุติเราเอาออกไปละ เราต้องการทำเนินปิด ทำ ทำเนินอยู่มุมนี้ของกรง เนี่ย อันนี้มันจะติดใช่ไหม อ่ะ สมมุติเราทำเนินออกมา ปึ๊บ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ เราจะใช้ไอคอนนี้ไม่ได้ flat top เออ เราให้เราใช้คำสั่งแรกก็คือสร้างกรงธรรมดาแหละ อันนี้ผมโยกให้ดูนะ เนี่ย มันต้อง มันจะบังคับทำอย่างนี้ ก็คือขึ้นไปปิดข้างบนอีกทีหนึ่ง โดยความสูงมันก็จะเหมือนวัดอย่างเงี้ยครับ สมมุติตรงนี้เราสูงสองเมตร มันก็จะค่อยๆวัดเฉียงขึ้นไป สองเมตร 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 ปึ๊บ สองเมตร เหมือนกรงมันปีนขึ้นไป โดยใช้กรงสองเมตร แต่อันนี้จะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าอันนี้จะข้างบนระนาบแต่ข้างล่างลงไปให้เท่าที่มันจะลึกได้ หรือพื้นที่ที่มันอยู่ตรงนั้น อืม ไอ้ตรงคำสั่งสุดท้าย มันคือ ข้างบนเรียบ ข้างล่าง edit ก็คือ edit ลงข้างล่าง แต่ถ้าตรงนี้ก็อีกนิดนึงแนะนำถ้าอยากเนียนหน่อยก็ เพิ่ม slope หน่อยได้ คลิกที่คลิกที่เสา เราก็ดึงขึ้น อ่า มันอาจจะแบบทำให้ดู slope แบบเนียนขึ้น ไม่ได้หักดิบ ไม่ได้หักดิบแบบปึ๊กปึ๊กขึ้นไปเลย อันนี้คือ ทริค วันนี้สำหรับคลิปนี้ ก็คือกรงแฟนซี เบื้องต้น กับ การ เล่นพื้นที่ในกรงที่ที่ที่ ที่มันติดอะที่มันติดกับ สเปซที่ในเกมมันบังคับ ห้ามปรับ จริงๆ ไอ้พวกนี้ก็มี ไอ้พวกถนนก็มีนะ เนี่ย อย่างถนนเนี้ย มันจะไม่ให้ มันจะไม่ให้สร้างเลย เออ เหมือนกัน มันจะมีขอบของมันอยู่ ว่าได้แค่นี้นะ แต่ว่าถนนอาจจะไม่สามารถ แก้อะไรได้เยอะ มันอย่างดีอะ สมมุติเราจะทำหลุม สมมุติเราจะทำหลุมตรงนี้ อ่ะ ไหนๆมาละ สมมุติเราจะทำหลุมนี้เราก็ต้องทำไป เราค่อยวางถนนใหม่ อ่ะ อย่างนี้ เหมือนกัน แต่เนินมันจะยาก ถ้าจะเราจะขึ้นเนินแบบขึ้นเนินขึ้นเนินอ่ะ เออ มันจะต้องเลือกคำสั่งที่มันเป็นถนนปีนเนิน แต่มันจะปีน ปีนได้ไม่เยอะ ก็ต้องทำใจ ตอนนี้มันปีนแต่ว่ามันชันไปหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วเวลาจะสร้างก็ ดูดูกันด้วย เรื่องถนนเรื่องอะไรเงี้ย คือ แนะนำคือยังไงมันก็ต้องลบอ่ะ อย่าเสียดายให้เราทำโครงไว้ก่อนแล้วเรา ค่อยมาจัดใหม่อีกทีนึง ยังไง ยังไงไอ้พวกนี้มันดึงได้อยู่แล้วครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ไอ้พวกเสาอ่ะ ถ้าเราดับเบิลคลิกที่เสาเนี่ย มัน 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 มันมาดึงทีหลังอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แหละ เนี่ย สมมติเราอ่ะ เราทำมาแล้ว ปรับหน่อย ขยายนิด ขยายหน่อยอะไรเงี้ย มันดึงได้อยู่แหละ โอเค อันนี้ก็เป็น เรียกอะไรทริป ทริค มันไม่ใช่ทริคหรอก มันแค่แบบแนะนำดีกว่า เรียกเป็นทิป ข้อควรจำหรือควรระวังอะไรบางอย่างที่แบบว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้หรือบางคนรู้แล้ว ก็ขออภัยด้วยที่ทำคลิปถ้ารู้แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมและดูคลิปของผมนะครับ ยังไงก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูไลฟ์ก็อยากให้ช่วยเปิดดูไว้ให้หน่อยนะครับ ช่วงนี้ live stream คือคนน้อยมาก <laughs> ยังไงก็ขอความเห็นใจด้วยนะจ๊ะ อุตส่าห์ว่างนั่งว่างแล้วก็นั่งเล่น ก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์ถามหรือคุยกันได้ ส่วนคลิปต่อไปจะมาเมื่อไหร่ถ้าเป็นเลคเชอร์เดี๋ยวคอน แล้วแต่อารมณ์ พอขี้พอไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิป แต่ว่าก็พยายามอัดให้ได้ยาวจะได้ตัดน้อย อัดเป็น long take อ่ะ อืม เรื่อง เรื่องบางอย่างก็อาจจะไม่ได้ทำ เพราะว่าอย่างเรื่องถนนเนี่ย มันก็มีคนทำเยอะเนาะ เออ แต่อย่าง แล้วก็เรื่องหาเงินยังไงเนี่ย แม่งก็พูด มันก็พูดยากอ่ะ ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็อาจจะต้องไปดูไลฟ์ บางทีมัน ผมเคยพูดไว้ในไลฟ์หลาย หลายครั้งเหมือนกันเรื่องแบบทำทันหาเงินยังไงอะไรยังไง แต่ก็ถ้าใครดูไลฟ์ก็จะเห็นว่าเงินผมพุ่งๆ <laughs> ค่อยๆขายสัตว์ไปครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆเพิ่มราคาสัตว์ขายสัตว์ไป แล้วก็ดูตลาดด้วยว่าของมันเกิดไหมอะไรเงี้ย เหมือน demand supply ครับ นั่นแหละ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหรือใน live stream นะครับ ขอบคุณมาก บ๊ายบาย